สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ตอนนี้สภาพผมก็เป็นอย่างนี้นะคนผมยังไม่ได้อาบน้ำนะฮะ วันนี้มาส่งมาหาน้องๆครับ มารับน้องๆ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก ต้องมารับน้องๆไปนอนด้วย หลบร้อนน้องมาถึงงานเมื่อคืนเมื่อเช้านี้ถึงหน้างานก็ต้องมารับน้องนะฮะ
เขาก็ฮ้อน
แล้วก็แวะมากินข้าวครับนี่ ตอนนี้มีอะไรไม่ได้เนาะทำไมไลฟ์ไม่ได้อะ
เครื่องร้อนค่ะ ก็เลยขออนุญาตบอสบอกว่า ขออนุญาตขึ้นตอนสี่โมง
อืม
ช่วงสี่โมงห้าโมง เพราะว่าโทรศัพท์ถ่ายคลิปมันก็ร้อนมันก็ตัดค่ะ
อืม อืม
ใช่
คือเวลาไลฟ์สดเนี่ยเครื่องโทรศัพท์มันจะร้อน
ยิ่งเป็น iPhone ยิ่งร้อน
คือมัน นี่มันใช้หลายระบบเนาะในโทรศัพท์อะแล้วมันจะตัด ตัดแล้วก็จะมีเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์อะไรก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเวลาให้มันเย็นๆนิดนึงแต่ช่วงสายๆเนี่ยก็พี่ตุ้ยอะไรก็ไลฟ์สดไปแล้วแต่ตอนนี้มันร้อนมาก
ใช่ค่ะ
ร้อนมากเลย วันนี้เราอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โอ้สถานที่กว้างขวางมากนะครับ สนามฟุตบอล
location แบบวันนี้แบบเลิศ
เลิศเลิศเหมือนอำเภอเล็กๆนะตอนแรกขับรถมาอำเภอเล็กๆแต่ว่าไม่ใช่มันอยู่สถานที่ที่แบบว่า มันมันพอเหมาะพอเจาะพอดี
สิ่งอำนวยความสะดวก
สิ่งนี้ต้องแบบคือมีเซเว่นอะ
ใช่มือจะเป็น
วันนี้ร้าน วันนี้ร้านแม่เนี่ย ขายถึงตีสองรับรองยอด ยอดขายกระจายอ่ะ อยู่ที่ว่าจะทำไหวเปล่า
มาจริงๆนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เดี๋ยวเขาตื่นนอนเดี๋ยวเขามาค่ะแดนเซอร์หมอลำ
จ้า ได้ไงมาแล้ว
เนี่ย
บอกต่อด้วย
ไม่ใช่มันจะไม่ใช่เพราะเฉพาะหมอลำหรอกคนดูเขาก็มากิน
แต่ถ้าตอนตอนเข้ามันจะไปเข้าทางพุ่นนะ
เพราะว่า อืมไม่เป็นไร คือเวลาผมออกหาไปงานเนาะก็ต้องหาร้านข้าวอะฮะ
ให้ศิลปินมาร้านนี้เลย
อืม
แต่ว่าแต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเขาก็นัดอยู่นะอัน
อ่าใช่ใช่
นัดว่าสิมากินแต่เช้าอยู่
<laughs>
หมูกรอบมีไหมป้า มีค่ะ
ข้าวหมูกรอบไข่ดาว เอาซอสก่อน
เหมือนกันไหมคะ
เอาซอสป่ะ
อากาศร้อนแบบ
ร้อนแบบคักๆอ่ะ
แซ่บอยู่ค่ะแต่ว่าร้อนต้องเป็นคนร้อนต้องแซ่บ
อืมตอนแรกว่าจะไปกินชายสี่ใจสี่ที่พี่ไม่กินไม่ใช่พี่อยากกินไหมพี่อยากกินนะชายสี่อ่ะ
หนูว่าอยากกินแต่ว่ามันร้อน
เพราะเพราะว่าอะไรที่ไม่กินรู้ป่ะแดดมันเลียไงแล้วมันอยู่ข้างถนนน่ะโอ้ยพอเห็นร้านนี้แบบมันอยู่ในบ้านไงก็โอเคยังทนไหวแล้วก็แล้วจะกลับไปอาบน้ำไหม
ใช่
<laughs> หรือว่าอยู่แล้วอยู่เลย
เอาเอาไข่ดาวด้วยไหมคะ
อยู่เลย
ไม่เอาไข่เนาะ
โชว์กลุ่มปิดนะคะ
กลุ่มปิดวันที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าวันนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ปูฝังลูกนิมิต
มีโชว์พิเศษอะไรต้อง ติดตามนะมีแน่ๆมีอุ้งอิง story ใช่ไหม
อืม
อุ้งอิงพ่อโจ story มีแน่นอน
เพลงใหม่ๆที่อุ๋งอิงจะร้อง
อืม
เยอะ
ผู้ชายคนแรก
อืมแน่นอนต้องมี
นะผู้ชายคนแรก แล้วก็เพลงพ่อการชัย ภาชนะใจใจดำ
อะไร เออ ข้าวมันร้อน
ข้าวร้อนเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้อาบน้ำนะใครมาดูคลิปนะผมยังไม่ได้อาบน้ำนะครับย้ำไว้ก่อนเลยไม่ใช่น้ำไม่อาบนะครับน้องๆเขาอาบน้ำคนละสามชั่วโมงกันครับไอ้คนละคนละชั่วโมงครึ่งอ่ะตำป่าตำป่า ว้าวน่ากินมากตำป่า อืม ตอนนี้เพลงน้องอุ๋งอิงก็เก้าแสนสองหมื่นวิวแล้วแล้วก็ติดหนึ่งมาแรงในอืมติดหนึ่งมาแรงในหมวดทั่วไปแล้วก็
เก้าแสนแล้ว
อ่าเพลงมาแรงอันดับสามแล้วก็เดี๋ยวขยับขึ้นเรื่อยๆ ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับคอมเมนต์เท่าไหร่คอมเมนต์เท่าไหร่รู้ป่ะ
หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวได้ไหมแบบเนี้ย
ถึง
ถึงไหม
ถึง
อืม
ถึงแน่นอนคอมเมนต์แปดหมื่นแปดพัน คอมเมนต์เยอะมาก
เยอะจริง
เยอะจริงๆ
แต่มันก็ขึ้นช้าเนาะพูดถึงอ่ะ
อ้าเผ็ด
เดี๋ยวมันไปแข่งกับเพลงอะไรวะเป็นยังไง
อืม
อ๋อสวยขยี้ใจ
ใคร
สวยขยี้ใจกับ
ของใคร
ของใคร จีแลบไม่ใช่ของอ่าสวยขยี้
จิมมี่
ของของของสวยสวยขยี้ใจเป็นค่ายบังเอิญมิวสิกแล้วก็เป็นเพลงของแกม เอจีแลบ ก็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 เหมือนของแกมมี่แหละแต่เป็นเอ่อของจีแลบ แอบเก็บความในใจไว้ในภายในแว่นอะไรอุ้ยเพลงอะไรอะ
ไม่รู้ไม่เคยฟัง
อ่านให้ฟังหน่อย
ใครดอกใครหรอใครโทสมิธ
แอบอะไร
แอบเก็บความในใจไว้ในแว่นเลแบนสีดำ
<laughs> เพลงอะไรวะ
ต้องไปฟัง
เนี่ยทุกคน เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเข้าไปฟังหน่อยละเปิดตอนนี้ไม่ได้อันนี้อันดับหนึ่ง สองสามจะขึ้นนะฮะเดี๋ยวจะขึ้น
ในแว่นเลแบนสีดำเลยนะ
อืม ของเขามันเก้าวันที่แล้วสี่วันที่แล้วอืม นะครับขอบคุณด้วย กินข้าวก่อนส้มตำขอชิมส้มตำอร่อยไหม
อืมน่าอร่อยนะจ๊ะ
เหมือนตำไทยอ่ะ ชอบส้มตำสูตรแบบนี้นะ
มันฮ้อนค่ะ แซ่บปานใดมันก็ฮ้อนคือเก่า
อืม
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 ตำไทยจ้า
อร่อยไหม
อร่อยพี่ชอบแบบเนี้ย
อืม ได้เลย หวานเกินไป แต่เผ็ด
เผ็ดเหรอ
เผ็ดกันพอดีอะแต่มันร้อน
ไม่พอดี
สวัสดีค่ะ
น้ำแบบ ข้าวยังไม่หมดเลยข้าวคำน้ำคำ
ฮ้อนแฮะ ฮ้อนบักคักเลย มันจะตำป่าจังวะเนี่ย ตำซั่ว
อืม
อะไรนะ
ตำซั่วจัง
อืม อืมตำป่า ตำป่าเหมือนตำซั่ว
ตำซั่ว
แต่ก็อร่อย
แซ่บอยู่ค่ะแต่ว่าฮ้อน
ร้อน น้องแพงบอกว่าร้อนมากเลยที่บ้าน อ๋อ
อืม
ร้อนมาก
สามสิบหกองศา
อืม
เมษาถึง
ขนาดว่าสงกรานต์ได้เนี่ย
อืม
อืม
แต่เล่นน้ำส่งน้ำตายอยู่
แล้วไปกรุงเทพจะขนาดไหน
อือหือกรุงเทพ
บ่มีบ่อนอยู่
ไม่ต้องคิด กรุงเทพมันจะร้อนแบบคนละแบบกับบ้านนอกอะ
อืมอืม
ร้อนแบบแสบเลยอะ
ร้อนแบบ แสบวูบ
ร้อนแบบมีอากาศพิษ
อืม แบบ อะไรนะเขาเรียก
กทมร้อนมาก
อ่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่การติดตามนะครับ ไม่มีอะไรครับวันนี้ แค่พาสาวแต่ตั้งชื่อผมว่าพาแอบพาสาวๆมากินข้าว สวัสดีครับ
เรียน